สวัสดีครับนานานะครับผมนี่นะครับ ผมได้รอกนะครับ จากค่ายของ PROHUNTER นะครับ รุ่น Dark Knight นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผมรอกราคาหลักร้อย body และโรเตอร์เป็นกาไฟนะครับ ตัวนี้มีเบอร์นะครับ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน นะครับ ผมได้เบอร์ สี่พัน มานะครับ ทาง PROHUNTER ส่งมาให้ผมนะครับรีวิวกันคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เบรก สิบสาม กิโลกรัมเลยนะครับครับ ลูกปืนหกบวกหนึ่งนะครับ รอบ ห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็มีอะไหล่มาให้ด้วยเลยครับ คลิกเสียงครับ แหวนซิมนะครับ รองใต้ spool แล้วก็ให้ฝาปรับเบรกมาสำรองด้วยนะครับ เดี๋ยวมาฟังคลิกเสียงกันนะครับ จะบอกว่าคลิกเสียงเนี่ยลั่นสุดๆเลยนะครับ อันนี้แค่หมุนเบาๆนะครับ ใครชอบใครแข่งสวายบ่อนี่ผมบอกได้เลยว่าต้องซื้อนะครับ งานสวายบ่อครับ งานทะเลงานจิกนะครับ นี่ครับแสบหูมากๆเลยนะครับ โอ้โหโคตรแสบหูเลยผมชอบสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับ ผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยว รอนะครับ รีวิวนะครับผ่ารอกตัวนี้กันนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดแน่นอนนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ หนึ่งตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ